ครับสวัสดีครับบ่อบโว้วกแต้ว่าสิ่งครับวันนี้ผมได้มาเก็บงานจบงานครับบ้านหลังน้องดุ่มครับบ้านน้องดุ่มตำบลสีสุขอำเภอสำารงชาบผมก็ได้มาทำการ ติดตั้งประตูบันสวิงเรียบร้อยทางพูดนยูทูบโอ้ดูนเบิ์รยูทูบโอ้ตายัง้ยต้องเนเป็นผู้เดี่ยวใส่ควดีโอเห้รนี่ครับถ้าพี่สงให้อ่านวิดีโอทา้าพูดับยูทูบ่องคนเลย นี่ครับทีมงานสร้างสารบานกับข้าบนเป็นบ้านกระถุงครับขางล่างเป็นบ้านสวนนี่ครับทีมงานสร้างเพื่อนกัเก็บงานเรียบร้อยครับจาของบานเพื่อนกันเลี่ยงเล็กๆน้อยๆนี่มูผมกันไดมาาทำการเก็บงาน บ้านประตูครับเป็นบ้านสวิงคูครับผพาเขาเป็นเบิงด้านในเซ็ตซับเรียบร้อยครับกระเบ้่งสวยกับด้านในเรียบร้อยน,น,นี่ครับตัวน,นี้เป็นบ้านสวิงครับ บานสวิงค <ạ. S 1> ู่ครับนี่ทำการติดตั้งเรียบร้อยเมนี่ดุเนีเกียงสิรอตามแล้วเด้ทานเด้เออืออกกรอนเนี่ทางเด้ดุงเนี่ยเกี่ยงเียเนี่ยม่ร้ัวงเนี่ยี่มเนเราุยครับ สมบูรณ์เรียบร้อยครับงานของผมก็มาเก็บเรียบร้อยครับจบงานเรียบร้อยครับียงานตามสั่งนี่ครับพู้หนาสร้างเิ่นผู้หนาสร้างเปนครับนี่สัญญากระไดดการทำงานเสร็จซับเร็วหน่อยเพื่อนครับงานกระจกเคลียเรียบร้อยครับสนใจงานกระจกมีเนี่ยมกับติดต่อได้ครับ สัญญาถาวรครับครับด้านนอกก็จะประมาณนี้ครับด้านนอกเพื่อนครับด้านนอกเพื่อนก็จิตประมาณนี้ครับบ้านสองสันครับครับด้านนอกเพื่อนก็จะประมาณนี้สร้างสร้างบ้านก็เดี่ยวพร้อมกันครับมือนี้เก็บงานหมูผมกัดารติดตั้งประตู เรียบร้อยพร้อมกันกับสร้างสางบ้านเ้ือนรับกระไดเลือดต่เจ้าของบ้านเรียนเชิญหลังเครื่องมือสร้างครับบ้านนี้ครับบ้บานสวิงคู่ับ้านสวิงคู่ งานแต่ละชิ้นผมรับประกันปีหนึ่งครับการใส่งานเพ่พังผมรับผิดชอบครับนอกจากเสี้ยวหนังกระติกยิ่งแตกเด้อครับจังผมบอรับผิดชอบครับนี่ครับบานลังไม่เพื่อนบานเล็กี่เพื่อนครับหนึ่มู่สครับ <c oughs> แล้วเบี้ยอีเพื่อนก็ส่วนนี้เพื่นมีกระเบื้องออมบานเลยได้ครับเพื่นติดใส่เป็นกระเบื้องครับรเนี่ยกระเบื้องออมบานเลยได้ครับนี่เป,เป็นกระเบื้องออมบานเมื่อเลยครับเพื่อนจูบเพื่อนยึดกระเบื้อง นี่ครับนาบานเพื่อนก็ประมาณนี้ครับสวยกับบานสองสันครับทางล่างเพื่อนโถงใหญ่ครับเพื่อนกเจ้าของบ้านเพื่อนก็เลียงสร้างสร้างบานเดียบร้อยครับผุนสร้างไงเพื่อนลุงไงเพื่อน แวันนี้ภาพ้อมคนที่เจ้าวาดเขาบริวารผู้ชมทั้งสงบนั่รับไป่ไวน้อเพื่อนผมบริวารเนแต่ว่าผมงนตัวสวเที่สร้างคงตัวตังเต้ไว้เพื่อนเนี่ยผมกินมันีบอร์หงกินไอ้แเดสามเลยแต่ตัวนี้่สวยครับเพราะว่าอก่อยู่ที่บ้านกาน ย่อนแสงในเรื่องครับขอตรวจขอไปครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามชมของช่องอีแต้พระสิงค์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจใผมกดสับสไคร้ยังขว่าไปครับขอบคุณหลายๆติชม่อยครับผมเป็นช่องไม้ครับอาจจะเบาคำเบาคำจังผมอาจจะบวมบองงันเขาหูผู้ไดแน่ขอตรวจขอไปเด้อครับ ขอขอบคุณหลายๆครับที่เขามาติดตามชมของ่องของผมที่แปดประกันได้กับขอตรษขอพัยครับผมจะพยายามปรปับปรุงให้ดีขึ้นครับผมก็ได้มากับพหหนัาสองคอนครับสัญญาถาวรครับทำงานกันสองคน,น,นงครับครับงานกันสองคนค อาจจะย่อนแสงเนี่ยครับประมาณผมก็ได้ทำการเก็บงานเรียบร้อยครับติดตั้งบ้านสวิงคูบ้านกระทุงบ้านสวนบ้านใต้ช่องล่มเก็บงานเรียบร้อยครับ รสร้างสางบานเพื่อใส่เวลาได้สักหน่อยเพราะว่างานเพิ่นกะหลายเติบครับบานแล้วครับกระปากท่านผู้ชมคิดตามงานช่องตแต่ประสิงน้ำเดือครับผมกับจีดเฮ็ดทายหลากหลายครับผมบได้จอจ,จงมาเป็นงานสร้างบานของผมเองนีละ คือว่าเป็นงานรถด,ดำรือว่าเป็นงานรถเกี่ยวอย่างผมก,ก็จะในทําการไทยไปไทยพี่น้องในเบิง้งพี่พี่น้องๆในเบิ้งกันขอบอบคุณหลายๆครับที่ที่เขามารับชมผมที่จ่องอีแตะภาสิ่งกับก็มี คำาอกยังไลยกับทิฏลาดกับกาดไดกับอโทษถอดเคอไับครับ,รบหน้าบานเดือนกว้างครับสนใจสร้างสร้างบานกับต,ติดตอได้ครับสัญญาทาวอนครับฝ่าสีสร้างสร้างบานเทคไทยใดครับ กับจะได้กับเมื that, that ่อนี้ขอพุดหลายๆครับสำหรับผู้เขามาติดตามชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอคำว่าสวัสดีครับขอคุณหลายๆครับ